星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกเรากดลิงก์เพลงครับอยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้ให้นะ ผมไปเพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะมีลิงก์เพลง 30 เฟรมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีโทนสีไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ 3 อันนี้นะ ผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ตอนส่งออกนะ ลบไปเลย ก็จะเหลือแค่เพลงใช่ไหมจากนั้นก็คลิปนี้ใช้แค่ 3 รูปนะครับ เป็นรูปแนวตั้งนะครับ ก็ให้เรามาเริ่มทำกันเลยนะ อันนี้สายฟรีก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกนะว่าเอฟเฟกต์อันไหนมันต้องลบนะครับ โอเค ถ้าสายฟรีนะ ถ้าสายเติมอยู่แล้วก็ทำตามได้เลยครับ สายฟรีเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะ โอเคทำตามไปก่อนนะครับจากนั้นก็นำมา mark นี้เลย 921 กดบวกครับ เพิ่มรูปของเราเลยพอเพิ่มมาแล้วก็ให้เรายืดมาวีนี้ครับ มาวีนี้นะ 1518 กดที่รูปครับ กดยืดมาเลย ปึ๊บ โอเค ก็อยู่ถึงแค่นี้นะครับ แล้วก็มา mark แดงข้างหน้าเลยครับนี่ 1517 นะครับ อันนี้ให้เราเพิ่มรูปอีกอันหนึ่งมาเลยครับพอเพิ่มมาแล้วก็ให้เรามาตัดเลย 1709 ก็ได้ครับ 1709 กดตัดไปเลย ปึ๊บ โอเค ก็จบอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะ โอเค จากนั้นก็มารูปนี้เลยนี่นะ 921 เนี่ย รูปที่ 921 นะ กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ แล้วก็มาที่ซูม แล้วก็ให้เรา mark ตรงนี้ไว้ครับ 1103 mark ไว้เฉยนะครับ ปึ๊บมาไม่ต้องปรับมานะ แล้วก็เดินมาด้านหน้า 921 อันนี้ให้เราซูมออกไปครับ 897 นี่นะ 897 นะครับ โอเค แล้วก็มากึ่งกลาง มาที่กราฟครับ ใช้เป็นอันนี้นะ แล้วก็แล้วกลับ แล้วก็กลับมา mark นี้ครับ 1103 อันนี้ให้เราปรับได้เลยครับ เป็น 1280 นะ โอเค นี่ 1280 โอเค ก็จะซูมเข้ามาอย่างนี้ ฟืบโอเค จากนั้นก็มา mark นี้เลยด้านหน้านี่ 921 มาที่อันแรกครับ แล้วก็ mark ไว้เลย ปึ๊บ mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็เลื่อนมา mark นี้ 1103 อันนี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ ให้ตัว y มันเป็น 1,200 นะเลื่อนมาเลยก่อนครับ นี่ก็ได้ 1217 นี่นะ โอเคนะครับ ตัว y 1217 ตัว x เท่าเดิมนะครับ 540 โอเค จากนั้นก็มา mark นี้ครับ 1218 อันนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็คือตัว y เนี่ยเป็น 510 นะ โอเค 510 อ่ะ นี้นะ 510.9 ก็ได้ โอเค ก็มีอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็ mark ต่อไป 1403 1403 ให้เราปรับตัว y เท่าเดิมนะครับ 960 นะ แล้วก็ตัว x ให้เราปรับเป็น 326 นะครับ โอเค ตามผมเลยเลื่อนมาเฉียงมาทางซ้ายอย่างเงี้ย โอเคทุกคน อย่างเงี้ยให้มันตรงกับขีดตรงกลางอยู่แล้วใช่ไหม พอตรงปุ๊บแล้วก็มาอยู่อย่างนี้เห็นไหม326แล้วก็960ก็มาเฉียงๆมาทางนี้เห็นไหมเนี่ยจากนั้นก็ mark ต่อไป ด้านหลังเลยmark นี้ไม่เกี่ยวนะ1502ไม่เกี่ยวนะครับมาด้านหลังเลย ก็คือ mark นี้นะ1518นะครับอันนี้เราเลื่อนมาทางซ้ายนะครับประมาณตัว x เนี่ย712นะเลื่อนมาทางซ้ายตรงมาเลยครับ712 14อันนี้ปุ๊บโอเคก็ได้เป็นเลข4เห็นไหมเป็นเลข4นะขึ้นแล้วก็ลงก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นเลข4เห็นไหมทุกคนจากนั้นก็มากึ่งกลางมาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับเดี๋ยวจุดคัดลอกมาแล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย ปุ๊บเอากดผิดครับขอไปเปิดนี่ทำไมวางทุก keyframe ปุ๊บก็วางข้างล่างหมดเลยนะมันก็จะเลื่อนอย่างเงี้ย ฟืบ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 เห็นไหมโอเคก็ได้แบบนี้นะครับนี่เป็นเลข4อย่างนี้จากนั้นก็ย้อนกลับแล้วก็มาให้เรามารูปนี้เลยครับก็คือรูปที่รูปสุดท้ายนี้นะมาเลยครับแล้วก็มา mark หน้าสุดเลย1517นี่นะกดที่รูปครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมเหมือนเดิมแล้วก็ mark ตรงนี้ไว้เลยครับ517นะ ปุ๊บพอเรา mark ปุ๊บก็ให้เราปรับเป็น 1001 นะครับ นี่นะ 1100 นะโอเคแล้วก็มา mark นี้1528อันนี้เราซูมออกไปครับ970ก็ได้ อันนี้นะ970นะครับโอเคแล้วก็ mark นี้ครับ1603อันนี้ให้เราซูม860ครับ นี่860นะแล้วก็มา mark นี้ครับ1615อันนี้ให้เราซูมออกไปครับ685นะ โอเค685แล้วก็ mark ต่อไป1620อันนี้ให้เราซูมออกไปครับ570ครับ โอเคแล้วก็ mark ต่อไป1625อันนี้เราซูม835โอเคนะ835แล้วก็ mark ต่อไปครับ1700อันนี้ให้เราซูม1030ครับ นี่นะ1030นั่นแหละโอเคแล้วก็มาหลังสุดเลย1709อันนี้ให้เราซูม1130ครับ นี่นะ1130โอเคจากนั้นก็ให้เรามากึ่งกลางเอ้ยกราฟไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งกราฟไม่ต้องใส่นะครับปล่อยมันเลื่อนเองไปเลยนะอย่างนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็ต้องกลับครับมาที่ขั้นแรกเลย แล้วก็มาด้านหน้า1517เดี๋ยวให้เรากลับมาที่ซูมก่อนนะ กลับมาที่ซูมปุ๊บแล้วก็ให้เรามา mark นี้ครับ1528อันนี้ให้เราเลื่อน mark ถอยหลังไปแล้วก็กลับมานะ ทำตามผมมาแบบนี้นะ ตอนนี้มันอยู่ 22.3 ใช่ไหมเลื่อนมาประมาณนี้ครับ 22.2 เอ้ย 24.2 แล้วปล่อยอะปุ๊บแล้วก็เราเลื่อนกลับมานะครับ เป็น 22.3 เห็นไหมเมื่อกี้มันมีแค่ 22.2 ใช่ไหมมันไม่มีเลข3ให้นะพอเลื่อนกลับไปแล้วก็เลื่อนกลับมาก็เป็นแบบนี้ให้นะครับ 22.3 แล้วปล่อยปุ๊บเห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงขีดแดง แล้วก็ไอ้ mark มันจะถอยหลังไปนิดนึงเห็นไหมทุกคนโอเคก็ทำแบบนี้ให้หมดนะทั้งหมดเลยก็มา mark นี้ด้วย1603เหมือนกันเลยครับเลื่อนออกไปก่อนปุ๊บแล้วก็เลื่อนกลับมา ปึ๊บเห็นไหมก็กลับมาแบบ mark ขาวๆตรงขีดแดงแต่มันแบบเอียงๆไปหน่อยเห็นไหมโอเคแล้วก็มา mark นี้ครับ1615เหมือนเดิมนะครับเลื่อนกลับไปแล้วก็เลื่อนกลับมา ปึ๊บโอเคต่อไปครับไปเดิมมาเลย กลับไปแล้วก็กลับมา โอเคกลับไปกลับมาเหมือนเดิมเลยครับ เอาเลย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  ปึ๊บโอเค mark นี้ด้วย1700ปึ๊บก็จบแค่1700นะครับโอเคมันก็จะซูมออกไปฟึบฟึบฟึบโอเคแล้วจากนั้นก็มาที่อันแรกได้เลยแล้วก็ mark ด้านหน้าไว้เลยครับ1517ปึ๊บแล้วก็มาวีนี้ครับ1522ก็ได้เลื่อนอันนี้เลื่อนขึ้นไปด้านบนเลย ประมาณเดี๋ยวลบไปก่อนครับ1522ลบ mark ไป มา1523ดีกว่า อันนี้นะ1523ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนเลย ปึ๊บประมาณนี้พอครับโอเค จากนั้นก็มา mark นี้1528อันนี้ก็เราเลื่อนมาข้างล่างเลยครับดูตัวเลขตามผมก็ได้นะตัว y นี่นะดูตามผมเลยก็ได้นะผมเลื่อนประมาณไหนนะ ก็ประมาณนี้ ลงไปลงไป อันนี้ประมาณนี้ก็ได้ 1,000 เห็นไหมโอเคแล้วก็มา mark นี้ครับกึ่งกลางนี้นะ600อันนี้เราเลื่อนกลับไปด้านบนเลยครับประมาณดูตัวเลขตามผมแล้วก็ได้ตัว y นะ ประมาณนี้ก็ได้ครับ926โอเคนะแล้วก็มา mark นี้ครับ1603ไม่เดี๋ยวกลับมา600นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปจุดเดิมเลยข้างบนจุดเดิมครับตรงนี้ก็คือตรงนี้ แล้วปล่อยโอเคแล้วก็มา mark นี้ครับ1603อันนี้ให้เราเลื่อนกลับมาประมาณ โอเคประมาณนี้ก็ได้ครับ930นี่นะโอเคนะครับแล้วก็มากึ่งกลางนี้ครับ1609อันนี้ก็เลื่อนกลับข้างบนที่เดิมเลยครับตรงนี้นะ ปึ๊บก็ประมาณ863มาแหละโอเคแล้วก็มา mark นี้ครับ1615อันนี้ก็เริ่มมาตามผมเลยนะประมาณ983มั้ง นี่983นะครับโอเคแล้วก็มา mark นี้กึ่งกลางนี้กึ่งกลางนี้1618ดีกว่า1618นะครับ1618อันนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนที่เดิมเลยครับเลื่อนไปเลย ปึ๊บจุดเดิมมันโอเคแล้วก็ mark นี้1620ก็ให้เราเลื่อนกลับมาครับประมาณ918ก็ได้อันเนี้ย918โอเคแล้วก็มากึ่งกลางนี้ครับ1622อันนี้ก็เลื่อนขึ้นกลับข้างบนที่เดิมนะครับตรงนี้863เนี่ยโอเคแล้วก็มา mark นี้1625อันนี้ก็เลื่อนกลับมา918นะครับเลื่อนลงมา ปึ๊บโอเคแล้วก็กึ่งกลางนี้ครับ1628อันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปกับจุดเดิมเลยครับ863โอเคแล้วก็ mark นี้1700อันนี้ก็เลื่อนลงมาครับ918นะ ปึ๊บ17ก็ได้โอเคแล้วก็กึ่งกลางนี้ครับ1704อันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนจุดเดิมครับ863มานะโอเคแล้วก็หลังสุด1709อันนี้เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยครับตรงนี้นะ นี่เลย ปึ๊บนี่ 1,200 เลยนะ 1,002 เนี่ยโอเคก็จะได้อย่างนี้นะครับเด้งลงจากนั้นก็มากึ่งกลางด้านหน้าเลยครับระหว่างมาร์คขาวเลยนะมาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟอันนี้ จุดคัดลอกมาแล้วก็วางทุก keyframe ปึ๊บก็วางให้เราหมดเลยเห็นไหมแล้วก็มาเปลี่ยนเอานะครับเริ่มแรกให้เราขึ้นแล้วก็ลงนะอย่างนี้สลับเอาก็จะขึ้นแล้วก็ลงต่อไปขึ้นนะต่อไปก็ลง ก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ปรับสลับกันไปจบเลยครับ ก็จบอยู่ที่ลงนะก็ได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมก็จะเด้งตึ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 งเห็นไหมโอเคจากนั้นก็ใช้เป็นกราฟนี้ก็ได้หรือลงอย่างนี้ก็ได้นะโอเคหรืออย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมขอเป็นกราฟนี้แล้วกันแบบนี้นะ ไปเลยนะปึ๊บโอเคจากนั้นก็ย้อนกลับครับแล้วก็มาย้อนกลับอีกทีนึงมาหน้านี้ครับกดเปิดเส้นวาดไปเลยเปลี่ยนสีตามไปชอบเลยผมเป็นสีขาวนะแล้วก็ปรับเป็น20พอครับ โอเคก็จะมีขอบขาวมาอย่างนี้โอเคนะปึ๊บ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 จากนั้นก็เดี๋ยวมาใส่เอฟเฟกต์กันเลยครับกลับมารูปแรกเลยก็คือเนี่ยที่เราทำเนี่ยนะกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์เลยกดเพิ่มเอฟเฟกต์แหละครับแล้วก็มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่ท้ายอันเดิมเลยกดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็เปิดกระจกเงาแค่นี้พอครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไป มาที่ย้ายแปลงแล้วก็ใส่แกว่งกดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 1.03 นี่นะ 1.03 มาที่มุม1ครับปรับเป็นลบ 2.6 นี่ลบ 2.6 มาที่มุม2ครับปรับเป็น 2.5 ครับอันนี้ โอเค 2.5 แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไป มาที่ย้ายแปลงเหมือนเดิมแล้วก็ใส่สั่น กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็มาที่มุมครับให้เราปรับมุมเป็น0เลย0นี่นะแล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 0.75 นี่นะ 0.75 แล้วก็มาที่ขนาดปรับเป็น 54 ครับ54 ใช่ไหมแล้วก็กดจุด3จุดครับกดทำซ้ำมาปุ๊บก็จะมีสั่นอยู่2อันใช่ไหมครับกดอันที่2เลย แล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็นลบ90เลย นี่ลบ90แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 0.60 แล้วก็มาที่ขนาดปรับเป็น104ครับก็คือ104โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปให้เราใส่ท้ายอันเดิมนะครับเพิ่มมาเลยโอเคก็เปิดกระจกเงาได้เลยครับปึ๊บก็ได้มีอยู่แค่นี้นะครับเอฟเฟกต์มีอยู่5เอฟเฟกต์นะอย่างนี้นะครับจากนั้นก็จุดสามจุดครับคัดลอกมาแล้วก็เอามาวางอันนี้ด้วยครับอันหลังสุดเนี่ยนะ ก็วางไปเลยครับ ปึ๊บแล้วก็อันหลังสุดให้เราลบท้ายล่างไปเลยนะครับปึ๊บก็เลยแค่นี้นะก็ได้อย่างนี้นะครับกดให้ดู เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งปึ้งโอเคใครอยากให้มันเด้งเยอะๆก็ลองปรับดูนะครับไอ้เด้งมันเด้งขึ้นเด้งลงนี่นะอยากให้เด้งเยอะก็ปรับไปเยอะไปเลยโอเคนะครับจากนั้นก็ไม่อยู่แค่นี้นะมั้งเดี๋ยวมานี่เลย921กดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามา จากนั้นก็จุดจุดครับยืดไปยังพื้นที่ประกอบ ก็จะพอดีจอนะครับแล้วก็ให้เรายืดมาไปนี้ครับ1518กดยืดมาเลยปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอย่างนี้นะ ปึ๊บ เราก็กดที่สี่เหลี่ยมครับกดตรงนี้ครับกดทำซ้ำมาอีกอันนึงครับ ปึ๊บแล้วก็อันบนนะครับอันบนสุดเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสีดำนะ ปึ๊บแล้วก็ให้เราปิดรูปตาสีดำไปก่อนนะครับปิดไปเลย ปึ๊บก็เหลืออันสีเขียวๆนี่นะจากนั้นก็มาใส่เอฟเฟกต์กันนะครับกดอันสีเขียวเลยก็คืออันล่างนี้เนี่ยกดมาเลยครับมาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย แล้วก็มาที่อื่นๆแล้วก็ใส่คัดลอกพื้นหลังกดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับให้เราใส่ท้ายอันเดิมเลย ปึ๊บแล้วก็เปิดกระจกเงาโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไป มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่คลื่นวงกลม กดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 0.60 โอเค 0.60 ใช่ไหมแล้วก็มาที่ความแรงปรับเป็น 0.126 นี่นะ 0.126 แล้วก็มาที่รัศมีครับปรับสุดเลยนะ 0.80 ปึ๊บแม้ว่าจะเป็นวงกลมขึ้นเต็มเลยไหมปึ๊บโอเคจากนั้นก็ให้เรามาแล้วกลับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมอันนี้ให้เราซูมจาก 1080 นะเป็น 1370 ครับ 1370 นะก็จะจอโค้งๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก็เป็นโค้งๆแบบบุบเข้าไปเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอเคเห็นจะเป็นอย่างนี้แล้วปึ๊บปึ๊บนี่ เห็นไหมเท่ไหมโอเคจากนั้นก็กดเปิดรูปตาบนได้เลย โอเคมันจะเป็นสีดำใช่ไหมกดที่สีดำเลยครับมาหน้านี้ครับปรับเป็น16พอครับหรือ12ก็ได้16ดีกว่า16ก็ได้ นี่16โอเคแล้วก็ยังกลับมาที่เอฟเฟกต์เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่ค้นหาครับพิมพ์คำว่ากระพริบตากออะนะก็เจอเลยครับอันแรกเลยเพิ่มเลย แล้วก็ปรับเป็น 13.7 พอครับ นี่ 13.7 ก็จะกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เห็นไหม อย่างนี้โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เรามา mark นี้ครับ1502กดบวกครับอันนี้ก็เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาอีกครับกดจุดจุดครับกดเติมเต็มไปที่ประกอบเลยปุ่งก็เต็มจอให้เราเลยนะแล้วก็มาตัดไว้นี้ครับ1603ปึ๊บโอเคแล้วก็มาตัดไว้นี้ครับ1517ปึ๊บ แล้วก็มาวินี้ก่อนนะครับ1518นะครับกดที่อันล่างนี้นะเนี่ยกดมาเลยกดยืดมาปึ๊บโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะจากนั้นก็มาที่อันแรกเลยครับนี่ กดมาที่เอฟเฟกต์เลยเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่คัดลอกพื้นหลังอันเดิมเลยปึ๊บแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับมาที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่า map การกระจัดนะ นี่มอแอร์ปอนี่นะก็นี่ map การกำจัดเชิงขั้วนะครับ อันนี้ใครใส่ฟรีไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ โอเค ถ้าใครใส่เติมอยู่แล้วก็ใส่ได้เลย สายฟรีไม่ต้องใส่นะครับปึ๊บ สายฟรีก็ให้ลบไปเลยครับไอสี่เหลี่ยมสองอันเนี้ยมันไม่ต้องใส่นะ ถ้าเป็นสายฟรีนะ ถ้าสายเติมก็ทำตามผมต่อไปเลยจากนั้นก็มาที่ map การกำจัดเชิงขั้วเลยครับ มาที่มุม ให้เราปรับเป็นลบ94ครับ นี่นะลบ94.0 แล้วก็ mark ตรงนี้ไว้ครับ 1518 mark ไว้เลยปึ๊บแล้วก็มาด้านหน้าครับ 1502เนี่ยให้เราปรับเป็น0เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็มากึ่งกลางมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนแค่นี้ จุดจุดครับคัดลอกมา แล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็มาที่หน้านี้ครับ จุดจุดคัดลอกมาเลยครับเอฟเฟกต์เนี่ย แล้วก็มาวางอันสุดท้ายด้วยไออันหลังเนี่ยวางไปเลยปึ๊บแล้วก็มาสลับเอานะครับ มาที่มุมครับไอขอแป๊บด้านหลังให้เปลี่ยนเป็น0ครับ ลบ mark ด้านหลังออกไปปึ๊บมันก็จะเป็น0อยู่เลยใช่ไหมก็ mark ไว้เลยครับ1603เนี่ยปึ๊บโอเคแล้วกลับมาด้านหน้า1517อันนี้เราปรับเป็น64ครับ โอเคก็มากึ่งกลางมาที่กราฟเชื่อมจุดวางไปเลย แล้วก็สลับให้เป็นด้านบนอย่างนี้โอเคก็ได้อย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมก็จะฟึบโอเคจากนั้นก็มีอยู่แค่นี้ครับจากนั้นก็มาด้านหน้าได้เลย หน้าสุดเลยกดบวกครับเพิ่มรูปของเราได้เลยปรับเพิ่มมาแล้วเลื่อนมาด้านล่างเลยครับตรงเพลงเลย แล้วก็ยืดมาให้ถึงตรงนี้นี่922ก็ได้922กดรูปเลยครับยืดมาเลยปึ๊บโอเคก็ได้แบบนี้นะ จากนั้นก็มา mark นี้212กดที่รูปเลยครับมาที่หน้านี้ครับมาที่ซูมครับให้เรา mark ไว้เลยครับ1080โอเคแล้วก็มา mark นี้ด้านสุดเลย mark ไว้ด้วยครับ1080ปึ๊บแล้วก็มา mark นี้ครับ0028อันนี้เราซูมประมาณ990ครับหรือเยอะกว่านี้ก็ได้นะตามใจท่านผู้ชมเลยนะ โอเคแล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้ามาที่กราฟกดตัวนี้ครับเลื่อนอย่างนี้ จุดคัดลอกมาครับแล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย ก็จะปึ๊บซูมออกไปแล้วซูมเข้ากลับที่เดิมเห็นไหมฟึบฟึบโอเคแล้วก็ให้เรามาตัดตรงนี้เลยครับก่อนที่เราจะตัดก็มา mark นี้ก่อนครับ814นะ814นี่814กดที่รูปมาหน้านี้ครับมาที่ซูมให้เรา mark ไว้เฉยครับปึ๊บไม่ต้องปรับมันนะแล้วก็มาวีนี้ครับ900 900อันนี้ให้เราซูมออกไปครับประมาณ875นี่875นะโอเคแล้วก็มาด้านหลังเลยครับ922เนี่ยอันนี้ให้เราซูมประมาณ1090ก็ได้1095ก็ได้ ผมเป็น1095แล้วกัน โอเคแล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้าแล้วก็มาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับเลื่อนอย่างนี้แล้วก็อันหลังก็เลื่อนลงอย่างนี้ โอเคก็จะฟืบล็อกซูมเข้าปึ๊บเห็นไหมปึ๊บโอเคแล้วก็มาตัดตาม mark ได้เลยครับตัดให้หมดเลยนะเนี่ย ที่เราที่ mark ไออันตั้งแต่ mark นี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ0028เนี่ยมา mark นี้เลย212กดตัดไปเลยครับแล้วก็ที่เหลือตัดให้หมดเลยนะนี่ตัดให้หมดไปเลยโอเค ตัดจากด้านหลังมาก็ได้นะมันจะได้เร็วๆนะตอนแรกเราจะตัดด้านหน้ากันใช่ไหมเนี่ย mark ต่อไปก็กดตัดนี้นะ มาตัดด้านหลังก็ได้นะครับเพราะมันจะเร็วกว่านะอย่างเงี้ยปึ๊บเห็นไหมมันจะเร็วกว่าเห็นไหม ตัดด้านหลังก็ได้นะครับหรือด้านหน้าก็ได้อ้าวกดผิด ของผมมันชอบบั๊กอะมันเป็นไรไม่รู้ผมถึงไม่ตัดด้านหลังไง พอกดเร็วๆไปมันชอบบั๊กครับเห็นไหมโอเคถ้าใครตัดได้ก็ตัดไปเลยครับใครตัดด้านหน้าก็ตัดต่อเลย ใครจะตัดด้านหลังก็ตัดเลยครับตามใจชอบเลยผมเป็นด้านหน้าแล้วกัน โอเคเพราะมันชอบบั๊กนะ โอเคพอเราตัดหมดแล้วก็เรามาใส่เอฟเฟกต์กันนะครับ ให้เรามาที่ไอ้นี่เลย อันแรกเลยนะ2 12เนี่ยกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์เลยกดเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ใส่สั่นอันเดิม แล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็น90เลย โอเค90แล้วก็ mark ด้านหน้าไว้ครับ12 12นะเอ้ย2 12ปึ๊บแล้วก็มาด้านหลัง เดี๋ยวก่อนเราจะใส่เอฟเฟกต์ผมลืมครับขออภัยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาทำครับให้เรายืดมาก่อนนะโอเคให้เรามา2 23เนี่ยกดยืดมาครับให้เราเลยขีดแดงมาวินึงเห็นไหม อันนี้ขีดแดงคือ2 27เลื่อนมา2 28กดรูปอันนี้ครับกดยืดมา ก็ทำแบบนี้ให้หมดเลยนะครับทุกรูปเลยนะ โอเคนะครับเห็นไหมมันก็จะเลยมาขีดหนึ่งเห็นไหมเนี่ยลองกดยืดมานะครับ โอเคทำให้หมดเลยนะครับทุกรูปเลย310ยืดมาโอเคแล้วก็ต่อไปทำให้หมดเลย โอเคมันก็จบอยู่วีนี้นะครับ807นะเห็นไหมจบอยู่ที่807นะโอเคจากนั้นก็กลับมาที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับที่เราจะทำเมื่อกี้นะคือรูปแรกเลยในท่อนแรกเนี่ยกดที่รูปเลยครับมาที่เอฟเฟกต์กดไปที่สั่นเลยแล้วก็มาที่มุมครับเมื่อกี้เราปรับเป็น90แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดใช่ไหมแล้วก็มาด้านหลังนี้223นะครับอันนี้ให้เราปรับเป็นลบ 79.0 นี่ลบ 79.0 นะครับนี้นะครับลบ 79.0 แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 0.30 โอเคแล้วก็มาที่ขนาดปรับเป็น0เลยแล้วก็ mark ตรงนี้ไว้เลยครับ223อะ ปึ๊บแล้วก็มาด้านหน้าเลย212ครับอันนี้ให้เราปรับเป็น65พอครับ65นะโอเคก็มีอยู่แค่นี้ครับกราฟก็ไม่ต้องใส่มันนะครับ ย้อนกลับแล้วก็ไปต่อไปให้เรามาที่ blur ครับแล้วก็ใส่ blur เคลื่อนไหวกดเลยเพิ่มเลย โอเคแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรครับแล้วก็ไปต่อไปครับใส่ท้ายอันเดิมเลยโอเคแล้วก็เปิดจงเงา แค่นี้ครับแล้วก็ไปต่อไปครับ อันนี้สายฟรีไม่ต้องใส่นะครับโอเคนะครับสายฟรีไม่ต้องใส่นะสายเติมก็ใส่ปกติเลยมาที่ภาพวาดขอบครับ แล้วก็ใส่การสแกนเรืองแสงกดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็มาที่ค่า gain ปรับเป็น0ครับ แล้วก็ mark ด้านหน้าไว้212ครับปึ๊บแล้วก็มาด้านหลังครับ223เนี่ยนะปรับสุดเลยครับ1นะ โอเคแล้วกราฟไม่ต้องใส่ปรับเลื่อนเองนะครับก็จะฟึบอย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บโอเค จากนั้นก็ ปรับผสานเนี่ยเป็น10พอครับ 10% นะ โอเค ก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็จะ ฟึบอย่างนี้ ลองเปลี่ยนสีดูก็ได้นะเนี่ยโอเคไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้จากนั้นก็ได้แบบนี้ใช่ไหม มันจะมีการสแกนเรืองแสงนะครับ อันนี้สายฟรีก็ถ้าเป็นสายฟรีใช่ไหมกดลบไปเลยครับ ก็มี3เอฟเฟกใช่ไหม color effect มาเลย แล้วก็วางทั้งหมดเลยที่เราตัดนี่นะสายฟรีนะสายฟรีนะโอเคนะครับ ถ้าเป็นสายเติมก็จะมีการสแกนเรืองแสงก็วางตามผมก่อนนะครับ กดเข้ารอบมาเลย ปึ๊บแล้วก็มาวางตามผมนะครับมา mark นี้ครับ326ตะกดวางไปเลยครับเอฟเฟกเนี่ย ก็มีการสแกนเรืองแสงมาฟึบโอเคแล้วก็มา mark นี้ครับ509ครับกดที่รูปแล้วก็วางไปเลย โอเคแล้วก็ mark ต่อไป622ครับวางไปเลย ปึ๊บโอเคแล้วก็ mark ต่อไปครับหมดแล้วครับหมดแล้วจบอยู่ที่622นะโอเคจากนั้นก็กลับมา ท่อนที่2นี้ที่ยังไม่ได้วางเอฟเฟกต์นี้นะก็ให้เราวางไปเลยครับ แล้วก็ลบการสแกนเรืองแสงไปเลยจวงจุดเข้ารอบมาใหม่ครับแล้วก็วางที่เหลือให้หมดเลยนะ วางข้างหน้าด้วยครับนี่อันข้างหน้ายาวๆนี้ก็วางไปด้วยครับ ปึ๊บโอเคแล้วก็ที่เหลือก็วางให้หมดเลยที่ยังไม่ได้วางนะโอเคพอเราวางหมดแล้วก็เดี๋ยวมาสลับรูปกันนะครับ ให้เรามา ท่อนนี้ครับรูปนี้ไม่ใช่ท่อนดิ mark นี้ก็ได้ mark นี้222ครับกดที่รูปครับจวมจุดพลิกแนวนอน โอเคแล้วก็มา mark นี้ครับ309นะนี่เหมือนเดิมนะครับกดที่รูปจวมจุดพลิกแนวนอน โอเคแล้วก็ mark ต่อไป407ครับเหมือนเดิมเลย ปึ๊บแล้วก็423ครับนี่เหมือนเดิมนะครับจวมจุดพลิกแนวนอนแล้วก็ mark ต่อไปครับ520ครับเหมือนเดิมเลย ปึ๊บแล้วก็606ครับ606ก็เหมือนเดิมเลย ปึ๊บแล้วก็ mark ต่อไปครับ703ครับเหมือนเดิมเลย ปึ๊บแล้วก็709เอ้ย719ครับขอไปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บโอเคมันก็จะได้แบบนี้นะก็หมดแล้วก็ได้แบบนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะจากนั้นก็เดี๋ยวมาทำไอ้จนมันขึ้นมานะมา mark นี้ครับไม่ใช่ mark ดิวีนี้0016เลยนะกดที่รูปครับมาหน้านี้ครับกด mark ไว้เลย ปึ๊บแล้วก็มาด้านหน้าสุดเลยปรับเป็นศูนย์เลย แล้วก็มากึ่งกลางครับมาที่กราฟใช้ไปอันนี้ ก็จะขึ้นมาฟืบอย่างนี้เห็นไหมปึ๊บแล้วก็มาทำตรงนี้ด้วยครับด้านหลังนี่ตอนมานี้โอเคมาวินี้ครับ909ครับนี่นะ909ก็กดที่รูปครับมาหน้านี้ครับ mark ไว้เลยปึ๊บแล้วก็มาด้านหลังไง922นะ922ปรับเป็นศูนย์เลย ปึ๊บแล้วก็มากึ่งกลางมาที่กราฟใช้ลง โอเคแล้วก็มารูปนี้ครับนี่ มาวินี้ครับ1004นะ1004กดที่รูปครับมาหน้านี้ครับ mark ไว้เลย แล้วก็มาด้านหน้าเลยครับ921เนี่ยปรับเป็นศูนย์เลย ปึ๊บแล้วก็มากึ่งกลางมาที่กราฟใช้ขึ้นอย่างนี้โอเคก็จะดับลงอย่างนี้ ฟืบแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บโอเคแล้วก็มาด้านหลังด้วยครับ ก็คือรูปนี้ มาวินี้ครับ 6 16 27นี่นะกดที่รูปครับเหมือนเดิมเลย เข้ามาแล้วนี่ครับกดมาร์กไปเลย แล้วก็มาด้านหลังครับ 17 09ปรับเป็น0เลย มาที่กึ่งกลางมาที่กราฟใช้ลงอย่างนี้ไอ้ค่อยก็จะดับไปฟึบโอเค จากนั้นก็เดี๋ยวเขาดูนะกลับมาที่อันแรกนะครับรูปสุดท้ายเนี่ยมาที่อันแรก ทำเหมือนเดิมเลยครับที่ผมบอกให้เลื่อนถอยหลังแล้วเลื่อนกลับมานะ แต่ไอ้ตรงกึ่งกลางที่มันทำแค่เฉพาะขีดแดงนะครับไอ้ตรงที่มันไม่มีขีดแดงก็ไม่ต้องทำนะครับทำแค่ขีดแดงเห็นไหมเนี่ย15 28แล้วก็16 03แล้วก็16 15เนี่ยทำแบบเดิมเลยครับไอ้ตรงกลางนี้มันบังอยู่ใช่ไหม ก็เลื่อนตรงกลางถอยหลังไปก่อนก็ได้ครับปึ๊บโอเคแล้วก็เลื่อนนั่นถอยหลังไปก็กลับมาที่เดิม ปึ๊บโอเคตรงกลางก็เริ่มกลับมาที่เดิมครับ โอเคแล้วก็ทำขีดแดงนี้ครับ16 03เลื่อนกลับถอยหลังไปแล้วก็เลื่อนกลับมา ปึ๊บโอเคทำให้หมดเลยนะ โอเคพอเราทำหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบเดิมแหละแต่มันจะช้าไปวิหนึ่งครับประมาณนี้ โอเคเนี้ย ปึ๊บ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 โอเคจากนั้นก็เอาโทนสีมาใส่ได้เลยครับพอใส่โทนสีแล้วก็จะเป็นแบบสีแบบนี้นะแบบเข้มๆหน่อยนะแบบชัดๆเลยโอเคจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากสอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมา TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะก็ฝากติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบาย